สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะ ก็คือในช่วงวันที่เหลือสิ้นเดือน วันที่ ยี่สิบสอง November นะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด December นะคะ สิ้นปีนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ขออภัยนะคะ ที่ดวงออกมาช้านะ แม่หมอติดภารกิจหลายสิ่งแต่ว่าวันนี้นะ เคลียร์งานแล้วมาทำให้คุณแล้ว อ่ะ เป็นดวงทั่วๆไปนะคะ มาฟังเพลินๆละกันนะ มันอาจจะโดนหรือไม่โดนก็ได้นะคะนะ ถ้าดวงคุณแข็งแรงดีอยู่แล้ว เรื่องที่มันไม่ดีมันก็อาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลยนะ แต่ถ้าไม่เป็นดวงดีๆ อย่างนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับสิ่งดีๆนะ อ่ะ ขอไพ่ให้ชาวลัคนาราศีเมษก่อน ชาวราศีเมษหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ เกณฑ์การแบ่งเป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือสากลนะ เอาตามนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบ ให้ดูไพ่ก่อนนะ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบแบบมีเลือดด้วย จริงๆมันไม่ มันไม่ใช่เลือดนะ มันเป็นเลือดที่เอามาเขียนยัน เขาบอกว่าไพ่ดาบเดือนนี้มันจะมีสิ่งสำคัญที่คุณต้องตัดสินใจ สิ่งที่ทำให้คุณต้องใช้เหตุผลให้มากๆ หนึ่งเดือนกว่าๆที่เหลือนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณก็ คือเหมือนกับมันจะได้คิดอะไรมากกว่าปกตินะ คือใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญ อันถัดมาประเด็นที่สอง การวางแผน ด้วยการ การวางแผนแบบละเอียดละเอียดอะอ่ะ อธิบายขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่รายละเอียดลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรัก คือสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ถ้าคุณทำได้ ไพ่หนึ่งดาบบอกว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันอยู่ที่การลงมือทำอย่างเข้มข้นของคุณนี่แหละ ไพ่ใบถัดมาไพ่สิบเหรียญ เออ สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วย ขอโทษที สิบถ้วยนะจ๊ะ สิบถ้วยบ่งบอกถึงความสำเร็จ แล้วก็ได้โชคจากความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสุขความสำเร็จความสมหวัง และมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเงินดีและดีมากแน่นอนนะคะ ได้โชคจากการ ได้โชคทางการเงินจาก relationship ถ้าคุณเห็นในไพ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือครอบครัวใหญ่นะคะ คุณจะได้โชคการเงินจากคนเหล่านี้นั่นเองอ่ะ มีคนรักมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณถ้าหากคุณติดปัญหาหรือคุณคิดไม่ตกนะคะ มีคนช่วยเหลือนะ ใบถัดมาใบที่สามนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ไพ่นี้ก็คือไพ่ของสี่ดาบ มันดู มันดูไกลๆกันนะคะ แต่แน่นอนว่ามันก็จะแบบนึกถึงคนไกล ได้รับข่าวดีจากคนไกล ได้รับการ เขาเรียกว่าได้รับข่าวสารจากญาติพี่น้องคนสนิทคนไกลนะคะ ก็ถือว่าดี ถามว่าดีไหม ก็ดีนะ คนที่อยู่ไกลกันน่าจะได้ข่าวสารที่ไพ่ใบถัดมาคือ Queen of Cups นะคะ บ่งบอกถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่ทำให้คุณสุขใจนะ หรือว่าสมมุตินะ ถ้าคุณมีอิชชูกับเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้องช่วงนี้เขาจะสงบปากสงบคำนะคะ เขาก็จะอยู่อย่างสุขสงบไม่มากวนใจคุณนั่นเองนะ เปรียบเทียบง่ายๆ อันถัดมานะคะ Queen of Cups นะ หลายๆคนก็จะมีเวลาพักผ่อนอยู่บ้านมากขึ้น หรือ ถ้าไม่ ถ้าสมมติ ถ้าสมมติคุณไม่ได้มีเวลาว่างเนาะ แปลว่าตอนที่คุณอยู่บ้าน คุณจะรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็มีความสุขนะ เนี่ย อืม เขาเรียกว่าอยู่บ้านเราได้โชค แต่ได้โชคมาในลักษณะของความสุข ไม่ได้มาใน ในรูปแบบ material หรือการเงินอะไรแบบนี้ ไปถัดมาเป็นเด็กถือถ้วย ถ้าคนที่ทำ คนที่ทำค้าขายนะคะ แม่หมอว่านะ ใช้ relation หรือลูกค้าเนี่ย ก็จะเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าที่ชอบคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสน่ห์สำคัญมากนะ สำหรับชาวราศีเมษ ถ้าคุณจะขายของ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือใดๆก็แล้วแต่ ให้คุณเอ่ยปากพูด ให้คุณยิ้มบ่อยๆ คุณจะได้โชค จะได้ลูกค้า จะได้เงิน จากสิ่งเหล่านี้คือการบริหารเสน่ห์นั่นเอง จะนำมาซึ่งโชค แล้วก็การเงินที่ดี ใบถัดมานี้มีไพ่แปดเหรียญเนอะ หลายๆท่านจะรู้สึกว่าการทำงานหาเงินมันยากเหลือเกินในช่วงนี้ ไม่เป็นไร แม่หมอบอกเทคนิคไปแล้วจากไพ่นะคะ ก็คือยิ้มเยอะๆ สร้างสัมพันธภาพและดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมา แต่งตัวให้สวยเนาะ ไลฟ์สดให้เห็นหน้า แล้วก็แต่งตัวให้ดีนะคะ ในการขายของจะช่วยคุณได้เยอะ สำหรับคนที่ทำงานเฉพาะด้านนะ คุณอาจจะต้องคล้ายๆกับพรีเซนต์ให้สวยอะ อ่ะ เติมความสวยงามเข้าไป ในทุกๆการติดต่อสื่อสารเติมศิลปะเข้าไปในทุกๆการติดต่อสื่อสารเวลาคุณติดต่อกับลูกค้า เวลาคุณส่งงานนะ อะไรแบบนี้ก็จะช่วยคุณได้ มี Hangman มี High Priestess The Star Devil อืม ห้าดาบ เก้าเหรียญ อ่ะ ต่อกันดีกว่า ขอขยับกล้องกันนะ มันไพ่มันใบใหญ่นิดนึง อ่ะ อย่างนี้น่าจะได้เนาะ โต๊ะเต็มไปด้วยพี่หินนะคะ หินยังงอกอยู่เรื่อยๆ อ่ะ ต่อ การงาน งานประจำ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว มันจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่วางแผนดีๆนะคะ วางแผนดีๆ คุณจะรอดได้ แต่ว่าขอให้คุณอดทนนะ นะ คุณจะรอดด้วยการอดทนอย่างแน่นอน คนราศีเมษมีพลังในการต่อสู้ค่อนข้างเยอะ คุณเห็นไพ่ประจำตัวของคุณที่เป็นหนึ่งดาบไหมธุรกิจส่วนตัวนะคะ ต้องใช้การฝ่าฟัน ต้องใช้เหตุผลให้มากๆ ต้องใช้ระเบียบวินัย อันถัดมามันต้องต่อสู้ฝ่าฟันนั่นเอง เพราะว่าคุณมีอาวุธอยู่กับตัวนะคะ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในตัวคุณนั่นคือสติปัญญา การวางแผนจะพาให้คุณเนี่ย ฝ่าได้ทุกด่าน ไพ่บอกแบบนี้ ฝ่าได้ทุกด่านแน่นอน แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ ก็คือไพ่เก้าเหรียญ คุณจะได้เงิน นั่นเองนะ ไม่ต้องกังวล ได้เยอะนะ เก้าเหรียญเนี่ย ได้เงินคุ้มค่ากับสิ่งที่เหนื่อยแน่นอน แต่เขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเจอในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ระวังรายจ่ายที่มันไม่พึงประสงค์หรือมันมากระทันหัน สองคือระวังเขาเรียกว่าอยากให้คุณบริหารหนี้สินให้ดีๆนะคะ ควรมีเงินสำรองเก็บไว้ เพราะบางทีเนี่ยมันขึ้นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่ามีรายจ่ายแบบฉุกเฉินอะเราไม่คิดว่าเราจะต้องจ่ายสิ่งนี้ แต่อยู่ๆมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น มันอาจจะทำให้คุณช็อตได้นะ เนี่ยยังไงก็ระวังนะในตัวกิจการของคุณเอง เงินอันนี้นะคะ มันเป็นเงินที่ไปลงในกิจการเนาะ อืม อาจจะทำให้เสียสภาพคล่องได้ แต่ว่ารายรับมันยังมาอยู่นะ รายรับมันยังมา แต่ว่าหนี้สินจุดที่เป็นหนี้สินเนี่ยมันค่อนข้างจะยากๆ จุดที่เป็นรายจ่ายอ่ะ มันจะยากๆนิดนึง มาดูคนที่หางานใหม่ คนที่หางานใหม่ ได้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่อยู่เหมือนกัน เป็นสิ่งที่คุณตั้งใจและเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว ถ้างานเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณคิดมาดีแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานที่คุณรอคอยมานาน แต่ว่ามันจะเป็นข่าวดีลักษณะเบื้องต้น เช่น ถ้าสัมภาษณ์ไปแล้ว ก็อาจจะได้ข่าวดีว่า อ๋อ ได้เซ็นสัญญา เพราะว่าแต่สัญญาเนี้ยมันจะอารมณ์สัญญาที่คุณอาจจะต้องทำงานหนักหรือเสียเปรียบนิดนึงนะคะ มันมี ห้าดาบมันมีเดวิลเนอะเนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของสัญญานิดนึงนะ คือเขาจะใช้งานคุณหนักนั่นเอง ถามว่ารายได้เป็นยังไง รายได้ก็สมน้ำสมเนื้อค่ะ คุณอาจจะสมัครงานที่เขาเรียกว่าเงินเยอะ แต่เขาใช้คุณเกินคุ้มแน่นอนนะคะ จ้างร้อยให้ทำงานล้าน <laughs> คล้ายๆนะ แต่ว่าแล้วแต่คุณนะคะ แต่แม่หมอว่าคุณอาจจะแบบอยากได้เงินสบายกว่านี้นะ อ่ะ ก็รองานหน้าก็ได้เนาะ ปีหน้ามีโอกาสได้ได้ข่าวดีเรื่องการงานนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในเดือนนี้นะ ถ้าใครรอจังหวะสมัครงานใหม่ มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีในเดือนหน้า คือหมายถึงเดือนธันวา ธันวาแล้วก็เป็นเดือนกุมภา แล้วก็มีนานะ มันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามา รอไปก่อน คนที่ทำงานประจำบอสคุณอาจจะงี่เง่าในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรก็ทำตามอารมณ์เขา เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ช่วงนี้อารมณ์เขาก็จะแบบว่าเป็นใหญ่นิดนึง แต่ถ้าหลายท่านทำงานกับคนต่างชาติคุณอาจจะรู้สึกฟีลกู๊ด คือมันจะรู้สึกสบายใจมากกว่า นั่นเอง โดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะ ช่วงนี้เขาจะคิดมาก คือ คือเขาก็มักจะตัดสินใจอะไรประหลาดๆนะนะ มันมีอะไรบางอย่างในใจเขาอยู่ที่เขาคิดไม่ตก แล้วบางทีเนี่ยการสั่งงานของเขามันอาจจะกลายมาเป็นเขาเรียกว่าภาระเพิ่มเติมสำหรับคุณนะ ที่แม่หมอเห็น อ่ะ ก็วิธีรับมือก็ อดทนและทำในสิ่งที่ควรทำ รับผิดชอบในสิ่งที่ควรรับผิดชอบนะคะ ตามนั้นเนาะ ต่อมา ความรักใช่ไหมความรัก การเงินไปยัง การเงินไปแล้ว โชคลาภมีไหม นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย ใครที่ใครที่เทรดเนอะ ใครที่เล่นคริปโต ก็มีโอกาสที่จะได้นิดหน่อย แต่ว่าอย่าลืมนะ เขาบอกว่าเทรดแบบ secure คุณจะได้กำไร คุณจะทำเงินได้ แปดเหรียญคือได้มาเรื่อยๆนะคะ ได้เป็น ได้เป็นเงินก้อนนะคะ ได้เป็นเงินก้อน ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าให้คุณเทรดแบบต้องตัดสินใจด้วยเหตุผลอันสมควรที่ดีแล้วเท่านั้น เออ แล้วจะได้เงินก้อนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในการตัดสินใจโดยที่ เขาเรียกว่ามีข้อมูลมาพร้อมแล้วอะนะ คุณเป็นคนเด็ดขาดอยู่แล้วนะคะ คุณเล่นได้นั่นเอง แต่ต้องเล่นเองนะ อันถัดมาหวย หวยอาจจะยากๆนิดนึงนะในกรณีของการเสี่ยงโชคแล้วก็หวยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้โชคก็ยังไงดีล่ะ อืม ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูนะคะ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บริษัทเนอะที่คุณนับถือประมาณนี้นะ ลองไหว้ท้าวเวสสุวรรณดูก็น่าจะดีนะ ลองหาโอกาสดูถ้าใครรู้สึกนะคะ รู้สึกพิเศษหรือรู้สึกสนใจ ความสัมพันธ์ ความรักคนโสด คนโสดยังคงโสดต่อไปนะคะ ช่วงนี้ยังคงโฟกัสกับเรื่องของการงาน อาจจะต้องผจญภัยกับเพื่อนร่วมงานที่หนักหน่วงอยู่นะคะ ก็เลย คือถ้าโสดก็คือโสดต่อไปมองว่าคุณสบายใจกว่า แล้วตอนนี้คุณกำลังทำเงินได้ดี คุณกำลังแฮปปี้กับการ เขาเรียกว่าเสิร์ฟความสุขให้กับชีวิตตัวเอง หรือซื้อใช้เงินซื้อความสุขให้กับชีวิตตัวเองได้อยู่นะคะ อืม ประมาณนั้น สวยรวยโสดนะจ๊ะ ก็ยังแฮปปี้ดี ต่อมา ต่อมาคนที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีคนคุยแบบนี้นะ คนที่สถานะเป็นคนคุยนะคะ มี Page of Cups มี Queen of Cups คือช่วงเนี้ยคุณมีเสน่ห์แหละ แต่ว่าให้คุณพูดจาอ่อนหวาน นิ่มนวลอ่อนโยนขึ้นนิดนึงนะคะ คุณจะสามารถดึงให้คนคุยอ่ะเขาเข้ามาสนใจคุณได้มากขึ้นนะ คือไม่ต้องคุยบ่อย ทำตัวให้มันดูลึกลับลึกลับหน่อย ไม่ต้องไปตามอะไรเขาเยอะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเราอ่ะน่าสนใจแล้วก็น่าผูกมัดมากขึ้น นั่นเอง แต่ถามว่าความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนช่วงนี้เป็นยังไง มันดูโซโซ มันดูเรื่อยๆ มันยังไม่มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า inner หรือว่าความรู้สึกเนี่ย มัน มันทำให้เขาเรียกว่ามันกำลังสร้างกาวอยู่นะ ว่ามันจะยึดติด มันจะยึดเหนี่ยวกันได้ดีแค่ไหน ฝั่งโน้นเองเขาเป็นคนคิดมาก แล้วเขาเป็นคนไม่ได้ปล่อยวางในความสัมพันธ์ สอง เขาเป็นคนกลัวการผูกมัด สาม คือเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะ เขาจะแบบ คือถ้าเขาได้รักแล้วเขาจะขี้หึงขี้หวง แต่เขาจะรักยาก แล้วอันถัดมาก็คือ แม่หมอรู้สึกว่าเขาเคยเจอกับประสบการณ์ความรักที่มันไม่ดี เคยถูกทิ้ง แล้วก็เจอคำพูดไม่ดีมา แล้วมันค่อนข้างฝังใจในตัวเขา เขาก็เลย เขาจะดูเย็นชากับเรา แล้วก็ไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าไม่มี action อะไรกับเราเป็นพิเศษในช่วงนี้ แต่ถามว่าเขารู้สึกไหมเต็มๆ ถามว่าเขาคิดอะไรกับเราไหม เขายังปล่อยสบายๆอยู่นะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ย เขาก็เขาหวั่นไหวกับเราไหม แม่หมอว่ายังนะ ปราการเขายังค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะนะ ถามว่าเขายังอยากคุยกับเราอยู่ไหม เขาจะคุยกับคุณเมื่อเขาสบายใจ ถ้าคุณทำให้เขาสบายใจ เขาจะคุยกับคุณต่อนะจ๊ะ อ่ะ คนมีคู่ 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 ก็คิดถึงกันอยู่นะ คือคนมีคู่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย มัน มัน มันมีพันธะอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ผูกพันกันอยู่แล้วนะ ถามว่าเขาคิดถึงเราเขารักเราดีอยู่ไหมหรอ อืม แม่หมอว่าคิดถึงมากนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบว่าคิดถึงมาก คะนึงหาใช้คำนี้แล้วกันเนาะ คะนึงหาอยู่ตลอดเวลานะ โดยเฉพาะตอนที่อยู่บ้าน เออ ประมาณนี้ เขาก็จะนึกถึงตอนที่แบบ เออ ถ้ามีเราอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็จะรู้สึกสบายใจแล้วก็คอมฟอร์ตมากกว่า แต่ดูจากไพ่นะ ฝั่งแฟนคุณอะคิดถึงคุณมาก แล้วก็ดูโหยหา แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ มันดูมีความไกลกัน และคุณน่ะดูนิ่งเฉย แล้วก็เฉยชากับเขามาก คุณแทบจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรกับเขาเลย เหมือนถามคำตอบคำพูดสั้นๆ หรืออะไรแบบนี้นะ มันดูไม่มีการเอาอกเอาใจอะไรเกิดขึ้น หรือว่าไม่มีการตามใจในฝั่งของคุณสักเท่าไหร่ คือคุณน่ะมองเขาเป็น Page of Cups นะคะ คือเหมือนกับเป็นคนที่คุณต้องดูแล เป็นคนที่คุณต้องเอาใจใส่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึก คือมองว่าเขาแบบเด็กกว่าเรา แล้วเราต้องเทคแคร์เขาอะไรแบบนั้นนะนะ อืม แต่คุณก็แฮปปี้นะคะ เต็มใจที่จะดูแล แล้วก็ยังรับผิดชอบ ทำหน้าที่ของคนรักที่ดีอยู่ พร้อมที่จะให้อภัย แล้วก็เข้าใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณรู้ดีหมดแล้วแหละ แต่ฝั่งโน้นเองอ่ะ ช่วงเนี้ยเขาจะงี่เง่า ไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ย มีทั้ง Devil มีทั้ง High Priestess นะ แต่ว่ารักซ้อนไม่มีนะคะ ปัญหาเรื่องรักซ้อนไม่มีนะ แต่มันเป็นบรรยากาศค่อนข้างเย็นชานะ ดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น ระวังการเข้าใจผิดไปเอง ระวังการระหวาดระแวงจากคนรักนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ระมัดระวังโรคเรื้อรังเนาะ โรคเรื้อรังก็อารมณ์เช่นไข้หวัด อะไรแบบนี้นะคะ มันมี Devil มี High Priestess มี Hangman การแพ้ภูมิแพ้ ไข้หวัดนะคะ การคิดมากก็มีบ้างนะ การตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะ คำแนะนำพิเศษจากไพ่ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณไหม ขอสามใบ I see all of your thoughts นะคะ We will be together again นะคะ คนรักไม่หายไปไหนหรอกนะ ยังไงก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างหรืออะไรอย่างนี้นะ I watch you every day นะคะ I watch you every day คนรักของคุณเขาก็คิดถึงคุณทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ คือเขาก็ส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ I see all of your thoughts มันก็หมายถึงว่า คือต่างคนต่างรู้ว่าอีกฝ่ายอะคิดอะไร message สามใบนี้นะคะ มันก็ยังคงเป็น มันมันรวมถึงความหมายที่จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ เขาอยู่ข้างๆคุณแหละ เขาก็ออกมาให้กำลังใจคุณนะว่า เขาเห็นในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นความดีทั้งหลายที่คุณได้ทำมา ไม่ใช่มีมีใครรู้ เขารู้ เขาเห็นนะคะ แล้วเขาเข้าใจในเจตนาของคุณดีทุกอย่าง แล้วก็ we will be together again อ่ะวันหนึ่งเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ วันหนึ่งคุณก็จะเห็นว่าเขามีอยู่จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยหมายเขานี่คือใคร เทวดานางฟ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ๆคุณที่คอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่ รวมถึงบรรพบุรุษคุณด้วยนะคะ อืม นั่นแหละ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ รวมๆแล้วไพ่ออกมาดีนะ แค่บางอย่างที่มันยากให้คุณอดทนไปก่อน คุณผ่านมันไม่ได้อย่างแน่นอนนะ เขาแค่จะบอกว่า เฮ้ย ปลายทางข้างหน้ามันมีสิ่งที่ดีๆรออยู่นะคะ มันมีไพ่เก้าเหรียญอยู่นั่นเองนะ ฟูกอันเนี้ยนอนสบายมากเลยนะ เป็นขนน้องหมีนะคะ สบายมาก เขาบอกว่าสิ่งดีๆ ความสำเร็จ ความอบอุ่นทั้งหลายเนี่ย รออยู่เบื้องหน้าคุณนะคะ อ่ะ ก็ขอให้คนราศีเมษโชคดีนะคะ อะไรที่ควรจบ อะไรที่ค้างค้างอยู่ในปีนี้ขอให้เคลียร์ได้ แล้วก็ขอให้มี ขอให้ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปของปีหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ